เป็นไง ขอบคุณครับ
เหนื่อยไหมลูก
ขอบคุณน้องนัท เป็นไง
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
หน้านี่เหมือนครูเฟียสมากเลยนะฮะ
เอ อหน้ามันก็เป็นซีซั่นที่แล้วเรามีลูกหมูนะ
ครับ
อ่าซีซั่นนี้เจอนะ
น้องนัท
น้องนัทไงลูกหมูเป็นไงเขาเต้นเป็นไง สุดยอดอ่า
สุดยอด
ไม่ธรรมดา นี่ไม่ธรรมดา นี่มาหล่อแบบมุกล้นด้วยนะ
อ่าแห่แห่ตลอด
อ๋อนะคะ ตายแล้ว
แห่และไอตัวที่ต้นต้นตำรับแห่มันจะเล่นอะไรวะ
เออเอาเซกยิ่งเข้มข้นนะคะอ่ะคนสุดท้ายในกลุ่มนี้เป็นสุภาพสตรีจ้า
ครับน้องตาลครับ
I still hear your voice when you sleep next to me. I still feel your touch in my dream. Forgive me my weakness, but I don't know why. Without you it's hard to survive. ค่ะ หนูเป็นเด็กคนหนึ่งเป็นเด็กยุคใหม่คนหนึ่งที่ได้มีโอกาสไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศนะคะ ได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างออกไป แต่ตัวหนูเองก็ไม่เคยลืมรากเหง้าความเป็นไทยของตัวหนูเลย วันนี้หนูอยากจะนำเสนอบทเพลงให้ทุกท่านได้ฟัง เชิญรับฟังให้เพราะค่ะ ฝันของฉัน มีความหมายอันยิ่งใหญ่ ก้าวเดินไป ตามทางที่ฝัน อายุสิบห้าได้มาเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม ไฟสลัวมัวมันคืนเดือนแรมอาราอาแรมอยู่บนฟลอร์เต้นรำเราเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำกระด่างกระดำดังเม็ดดินเม็ดทราย มีทุกท่านกำ ลำเฝ้ารอทั้งแม่และพ่อคอยเฝ้ารอใจบุญหนุนส่งจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง จึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง ก็คงเข้าใจแล้วว่ายายสาวใจกล้ากระโดดขึ้นบนเวที ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี
ครับผมน้องตาลครับขอบคุณครับอ่านี่ก็
ผ่านไปแล้วกลุ่มนี้ครบแล้วเจ็ดคนเนาะ
ครับผมเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงน้องบีเมื่อกี้น้องเขาร้องเพลงเป็นไงคะ
โอ้ร้องดีเลยค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกมีพัฒนาการให้เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าเห็นมาตั้งแต่รอบแรก ๆ เลยสำหรับน้องตาลนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะแต่ว่าถ้าในรวมของกลุ่มนี้อยากจะบอกว่าเห็นว่าน้องๆมีพลังงานมากเลย ปกติบีเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังตอนนี้อยากจะไปออกกำลังเลย เพราะว่าบีอยากจะเข้าไปวิ่งอยู่ในใจของน้องนัทมาก
อะไรนะคะ
เยอะไปไหมครู
อยากจากอะไรนะคะ
เอ่ออยากไปออกกำลังกายอยู่ในหัวใจของน้องนัทค่ะ
อ่าอันนี้ต้องต้องวิ่งแซงครูซอให้ได้แล้วกันครับ
นะคะต้องแข่งกับครูซอนิสในงานนี้เป็นไงคะคุณนุ้ยคะกลุ่มเมื่อสักครู่นี้
ครับผม
ก็เก่งหลายคนนะฮะแต่ที่ เดี๋ยวจะเป็นการว่าเอ้ยออกหน้าออกตาเยอะไปหรือเปล่า
อ่า
ตูมตามอย่างเงี้ย
เป็นไง
ตูมตามที่โชว์คนแรกเนี่ย
ครับครับ
นะ
ไปไหนอะ
ไปไหนคะ
เชิญครับ
เออฝากไปด้วยได้ไหมคะ
นี่ ทีหลังไปไม่ต้องบอกก็ได้นะครับ
เออ
อย่างน้องตูมตามอะ
เออแล้วก็บอกว่าให้ใส่อันอันมาเมื่อกี้ไม่ใส่
น่ะตูมตามตูมตามเห็นไหมนี่เขาก็เก่งเขาเป็นหลายอย่างมานะเขามีความสามารถเป็นนักร้อง
อ่านะคะ ทั้งร้องทั้งเต้น
เป็นนักเต้นเป็นนักเล่นละครเวทีนะแล้วก็เป็นคนเขียนบทละคร
ครบครบเครื่อง
ครับ
แล้วตอนนี้ก็เป็นกระเทยระยะสุดท้ายแล้วด้วย
อ่า รักษาไม่หายแล้วครับ
อ่านะฮะ
เก่งหลายคนเชื่อดเฉือนกันน่าดูตัดสินลำบากมาก
อ่าคุณเก๋ละคะ
ผม
ดิฉันยืนยันอีกทีนะคะว่าความหล่อทำอะไรดิฉันไม่ได้
ใช่ไหม
ดิฉันเลือกจากความสามารถ
ล้วนๆเลยใช่ไหมคะ
ความสามารถล้วนๆนะคะ
จริงเหรอครับครู
จริงค่ะ
สาบานเมื่อกี้ยังคุยกับผมอยู่เลยนะ
ดิฉันไขว้นิ้วอย่างนี้แล้วค่ะ จริงๆนะคะยอมรับเลยว่าเหมือนกับว่ามามาเสียเงินดูโชว์ระดับประเทศเลยนะ
โอ้โห
อ๋อไม่ใช่ระดับออดิชั่นอย่างเดียวนะหลายคนทำให้ดิฉันแบบรู้สึกว่ามันเป็นโชว์ที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ขอให้ทุกคนแบบโชคดีตื่นเต้นไปด้วยนะคะตื่นเต้นไปด้วยค่ะ
อืม ค่ะ นั่นก็เป็นความคิดเห็นของครูเก๋ขนหมานะคะ
ไม่ใช่
ไฮยีน่า
ครูเก๋สามมิติ
อ๋ออ๋อ หาตามไม่ตินะคะ
ครับผมมองไปมองมาจะเป็นกังฟูแพนด้าไปแล้วนะฮะ
ผ่าน กลุ่มสุดท้ายกันบ้างนะคะอันนี้เป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะ
ครับผมไปพบกับเขาเลยนะครับ
อ่ะคนแรกของกลุ่มนี้นะคะพร้อมไหมจ๊ะถ้าพร้อมแล้วไปพบเขาเลยคุณฉัตรค่ะะ
น้อง
ครับ เอากรีดกันใต้พอจะร้องมั่ง ฟังให้เพราะครับ เออใช่เสียงนี้ไหมน่ะ ไม่ไม่แม่นเสียงปีนี้ดวงไม่สมพงก็ขี่ เออ เออเออชะเออเงเงชะเออเงเงย สิบนิ้วลูกจากพระนมขอกราบผู้ชมหญิงชาย และเชิญมาชมให้ชัดวันนี้ไอ้ชัด มาชาย เอาร้องได้ช่วยกันร้อง ไหนใครจะไปร้องก็มันได้แล้วนะ ขอเชิญมาชมให้ชัดวันนี้ไอ้ชัด มาชาย จะแดงหรือดำต้องทำให้ดีเดี๋ยวเมียมันตีผมตาย ถ้าเมียมันตีผมตายถ้าเมียมันตีผมตายไม่มีฉัตรชัยให้ชมเอ่ยพงเอ่ยชมเอ่ยถ้าเมียมันตีผมตายถ้าเมียมันตีผมตายไม่มีฉัตรชัยให้ชมเอ่ย ครับจบผ่านไปสำหรับผลงานเพลงเกี่ยวข้าวที่มีชื่อว่าเมียสั่งลุยครับ รถไหนวะ ท่านอาจสงสัยเอ๊ะเห็นแต่งตัวอย่างนี้ได้แนวไทยอย่างเดียวหรือเปล่าเปลี่ยนความคิดกันนะครับ นี่มาเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปไปว่าอะไรครับร้านทำงานแฮ ไม่ใช่ มาเรียนมาเรียน หนึ่งในนั้นผมเรียนเต้นครับนี่ครูแดนครูแดน ฮะธรรมดาที่ไหนธรรมดาที่ไหนอ้าว
กูแดน
ฉายาผม ฉายานักเต้นเท้าไฟ เดินผ่านหญ้าเปียกหญ้าเปียกแห้งเดินผ่านหญ้าแห้งหญ้าแห้งลุกเป็นไฟ หางแงว ท่านผู้ชมครับอีกสักครู่ผมจะปล่อยงูจงอางออกมาโชว์ เฮ้ยไม่ใช่โชว์เต้นจำไม่พวกโชว์งูมาอ้าว one two three four หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพอพักพักพัก นับถึงสิบอ่ะ ดูไปดูมาเหมือนพวกกายภาพบำบัดว่าฉันน่ะ เคยเห็นไหมตามไอ้ตามโรงพยาบาลน่ะอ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 ีกนิดเดียวค่ะอาจจะถึงหมอแล้วค่ะอ่ะเก่งมากรับยาค่ะ เออ เหมือนว่านุ่นเป็นไงแฟนคลับฉันเขามีป้ายไฟแฟนคลับฉันใช้ไฟฉาย ทำเป็นส่องกบเลย นี่แฟนกับใช้แฟนคลับไม่เหมือนใครเขามาชูกันแฟนคลับฉันไม่ต้องชูมาติดป้ายไว้ตั้งแต่เมื่อวาน E X I T ฉัด เสียงแห้งอะทีฉันเสียงแห้ง เมื่อวานไปหาหมอที่เทคนิคอีนั่นมันโรงเรียน ไปหาหมอที่คลินิกเออถูกแล้วไปหาหมอที่คลินิกไปหาหมอที่คลินิกหมอบอกเสียงแห้งลักษณะนี้ต้องใช้ยาฉีดยากินไม่หายก็เอายาฉีดมาแล้วก็หลอฉีดไม่ไหวให้เพื่อนมาวานให้ฉีดให้ เพื่อนก็ยังกิ้งอ่านหนังสือไม่แตกก็ไม่บอกก็เรา หมอเขาเขียนบอกให้ฉีดเข้ากล้ามไอ้บ้าฉีดเข้าง่ามฉันถ้ายังไงล่ะ ยังขัดอยู่เลยเนี่ยบาปกรรมวันนี้ผมมีเอาเรื่องบุญมาคุยกันดีกว่ามีเรื่องบุญเรื่องทานมาฝากครับท่านอยากได้บุญไหมครับ ถ้าอยากได้เลือกฉัตรชัยเข้าบ้านสิครับ ฉัตรชัยกล่าวขอขอบคุณครับ
ชัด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 เดี๋ยว
ครับ
ชัด
โอ้คุณมีความเป็นลูกไทยสูงมากเลย
นะฮะ
ครับ
ชัดช้าชัดชัวร์
ครับ
คุณนี่ไม่เหมาะเลยนะที่จะไปเล่นรวมกลุ่มกับเพื่อน
ทำไมอ่ะ
คุณเหมาะที่จะทอล์กโชว์และเล่นคนเดียวเพราะฉะนั้นเชิญคุณออกจากโรงเรียนไปก่อนเลยครับ
เฮ้ย ไปเลยเหรอ
ผมยื่นใบสมัครปีหน้าไว้ได้เลยไหมครับ
อ่า ไม่นะไม่นะลักษณะ ความจริงหน้าเขาเนี่ยน่าจะอายุเกินด้วยนะฮะ
เหรออายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ฮะ
น่าจะไปรวมอยู่กับพวกครูดีกว่าครับ
ไม่จริงๆแล้วเขาอายุเท่าไหร่
ครับ
อายุเท่าไหร่ฉัด
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสาม ให้เกียรติเขานะต้องเรียกเขาคุณนะครับคุณฉัดอย่าไปกันเอง
ครับ
ทำไมอ่ะ
อ่า
ถ้ากันเองจะเป็นไอ้ฉัดครับ
ฉัตรชัย
ครับ อบตแถวบ้านมามาสำรวจแหมเห็นหน้าฉันจะให้เงินห้าร้อยซะแล้วเงินคนแก่
อ๋อเบี้ยยังชีพเหรอ
เบี้ยยังชีพ
เออ
ขอบคุณน้องฉัตรครับ
อ่าขอบคุณ
จ้าจ้า
ขอให้โชคดี
ขอบคุณ
จ้า
ครับ ขอให้โชคดี นั่นแน่
อ่า
ให้ให้
ชะเง้อ
เขาคนที่ไหนอ่ะ
อ๋อคน
สะพานหินสะพานหิน
สะพานหิน สะพานหิน
อ๋อคน
พิจิตรพิจิตร
ครับผม
อ๋อ คนพิจิตรนะคะ
อ่ะคนต่อไปเลยนะครับน้องกี้ครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีฮะสวัสดีฮะ อ่าทักทายครบทุกเพศทุกวัยกันเลยทีเดียว อ่า มีคนถามกี้ว่าการเป็นทอมเนี่ย มันมันมันคิดอะไรอยู่ มัน มันทำอะไรของมัน มันมันปรึกษาใครหรือเปล่า อยากบอกว่าไม่ได้ปรึกษาใครเลย ตั้งหน้าตั้งตาเป็นทอมมาตั้งแต่เด็ก บุกน้ำบุกป่าลุยไฟ โอ้โห สารพัด จนนี่ไม่อยากจะอวด นี่ บัตรประชาชนทอมไทย อ่า อ่ะนอกเรื่องกันมากพอแล้วเนาะ นี่ก็ใกล้จะสิ้นปีละ อ่ะเอาคนโสดขอเสียงหน่อย รู้สึกว่าอยากจะมีคนพิเศษไหมแบบ อยากมีวันเวลาดีๆก้าวผ่านข้ามวันเวลาดีๆไปด้วยกัน อยากมีคนพิเศษอยู่ในคืนพิเศษ คืนสำคัญอีกคืนที่ต้องอยู่อย่างเหงาใจ อยากมีคนพิเศษจับมือกันข้ามผ่าน คืนสำ